มาเบิ่งจักรีศรีนครกำลังขับรถไถน้อยตัดหญ้าเพิ่นครับ สังคมยอดนิยมร๊อคเอ๊าะเย๊าะ พู้นแนมเห็นมาแต่ไกลครับ จักรีศรีนคร หมอลำเก่าครับ หมอลำเก่า ตอนนี้กำลัง เพิ่นไถตัดหญ้ามากำลังขับมา <laughs> มาไกลเรื่อยๆแหละครับ โอ้ เบิ่งจักหน่อยว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดของเพิ่น สังคมยอดนิยม เก็บภาพต่างๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ย สุดยอด ไป ไป ไปเลย ไปเลย โอ้น่ะ โอ้ย โอ้น่ะ โอ้น่ะ พี่น้อง เอ้ย วันวอรอนแล้ว โอ้น่ะ เพิ่นไถของเพิ่น <laughs> อยู่ไกลๆ เพิ่นสิตัดเป็นทาง เป็นหอม เป็นหอมมาครับ สิไถวนไปวนมา บ่ได้ไถดอก เพิ่นสิขับรถไถเพิ่นน่ะ ตัดหญ้าวนไปวนมาพู้นน่ะ มาแต่ทางพู้นมา ตัดเป็นแถวมา จักรีศรีนครพี่น้อง สังคมยอดนิยมก็ช่วงนี้บ่ค่อยมีงานคอนเสิร์ต ก็เลยมีโอกาสมาเล่นในสวนยางจักรีศรีนคร มาพักอยู่หลายมื้อแล้วครับ มาถ่ายคลิปต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง พู้นน่ะ เพิ่นไถ เพิ่นตัดยางครับ ตัดยาง โอ้ย ขี่ซิ่ง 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 จวด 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 มา <laughs> เฮ้ย ไปอาลาดพี่น้อง โอ้ย มีไฮ่ยางเป็นร้อยไร่ มันก็เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดแต่ละมื้อ ยามหญ้ามันขึ้นสูงก็ขี่รถตัดหญ้าครับ รถไถ นั่นแหละคือจักรีศรีนคร อดีตหมอลำเก่า นี่สวนยางเพิ่นครับ สังคมยอดนิยมก็เก็บภาพต่างๆ ให้พ่อแม่น้องเฮาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อแฟนๆ หมอลำ ลองคิดฮอดสาวอุดรของจักรีศรีนคร อรอุมาสาวโกโก้ ฝากไว้แฟนๆ เด้อ ทั้งช่องพี่คม ร๊อคเอ๊าะเย๊าะ มื้อนี้ก็ยังถ่ายคลิปให้พ่อแม่ไอ้น้องเฮาเบิ่ง จักรีศรีนคร โอ้ย ไปวันๆ พี่น้องทั้งหมด เสียงแมงจีจั่น เสียงกาเว้า เสียงธรรมชาติอีหลีครับพุ่น ถ่ายไปมีแต่หม่องเขียว เป็นตาอยู่ตาเซาคนที่มักธรรมชาติครับ มักไฮ่มักปลูกนั่นปลูกนี่ครับ เห็นฝนตกฟ้าฮ้อง เทื่อก็มีแฮงใจว่าสิมีฝน <laughs> ครับ พุ้นน่ะ เพิ่นขับไปขับมา ช่องนั้นช่องนี้ เพิ่นตัดยาง เอ้ย บ่แม่นเพิ่นตัดหญ้าเพิ่น รถของเพิ่น มาวัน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  <laughs> ถ่ายพ่อแม่น้องเฮาเบิ่งพู้น อยู่ไกลๆ วนไปวนมา โอ้ย เพื่อสิแล้วพี่น้อง ตัดหญ้า แมงอันนี้ฮ้องนี่เขาเอิ้นว่ามันสิฝนแล้งติ แต่ก็คือยังตกอยู่ เอามาใกล้แล้วครับ นี่วิธีเพิ่นเบิ่งเอาไว้ เพิ่นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะ เวลาเพิ่นกรีดยางแล้ว เพิ่นก็เอารถน้อยเพิ่นมาไถหญ้าไถภู ขี่ซิ่งคัก ขี่ซิ่งคัก รถไถน่ะ โอ้ย ไปพุ่นล่ะ ไปออดหลอดพี่น้อง นั่นล่ะคืออาชีพของเพิ่น จักรีศรีนคร เฮ็ดยางพารา หญ้า ใส่ปุ๋ย ใส่นั่นใส่นี่ของเพิ่นตลอดครับ กลางคืนเพิ่นก็มากรีด อ่ะ สำหรับคลิปนี้สังคมยอดนิยมเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ที่มาติดตาม จักรีศรีนคร สังคมยอดนิยม สวัสดีครับ สวัสดีครับ